เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic Dimension ครับ ปี สองพันสาม สวยๆ เดิมๆ โรงงานเลยครับ เดิมๆ บางๆ เลย ตัว ศูนย์สาม แท้ครับ เครื่อง d สิบเจ็ด เอ วีเทค เกียร์ออโต้ ดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครับ ภายในเป็นของตัวนอกครับ RS สวยๆ ช่วงล่างดี เดินทางไกลสบาย ภาษี หกหก นะครับ สีด้านบนอาจจะมีเลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างนะครับ เดิมๆโรงงานเลยครับ ไม่มีชน ไม่มีซ่อมสีครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แต่ก็ถือว่าสวยๆคุ้มๆครับสำหรับท่านที่หารถเดิมๆใช้งานคันนี้ครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย ยางดอกหนาเลยนะครับ ใช้ได้ยาว พร้อมใช้ได้เลยครับ สีสันเงางามรอบคัน เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับ Honda Civic Dimension คันนี้ เครื่อง วีเทค นะครับ เดิมๆบางๆสุดคุ้ม แม็กสวยครับ ยางดอกหนา พร้อมใช้ภายในก็สวยเช่นกัน เบาะผ้าครับ สภาพดีสมบูรณ์ฟูๆครับ มีที่เท้าแขนให้ด้วย นุ่มๆ ห้องเครื่องสวยครับ เครื่อง วีเทค นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ